เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถตรวจค้นนะฮะ,ะหนังสติ๊กได้จำนวน15อันหัวน็อต50ชิ้นนะฮะลูกแก้ว300ลูกหลูกกมนระเบิดควัน30ลูกเสื้อเกาะ10ตัวท่อกับท่อเก็บแก๊สน้ำตา1อันโลท่ทำได้ประโยชของแข็งจำนวน1อันถุงน้ำปลาละ30ถุงคอนเหล็ก1อันแล้วก็ของกลางอื่นๆอีกหลายรายการนะครับครับผมพรุ่งนี้นะครับจะมีการพิจารณานะครับอไอ ได้ข่าวมาจากท่านนายนะครับว่าอายการสั่งฟ้องในคดีของวันที่19 20กันยายนะครับแล้วก็อาจจะมีการที่รามำฝากขังพวกเรานะครับหลายๆคนไหมไขหรู้แล้วก็มีหลายหายคนนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ จริงกาลังจะมามอบของจริงก็คือทับหลวงทับหลวงมาจากไหนเสื้อแดงนะครับเรียมดูให้ดีฮะสุดท้ายเนี่ยตัวละครตัวสุดท้ายออกมาแล้วนะครับต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสนับสนุนในการรัฐธรรมนูญโน่นน,นี่นั่นมาพูดเรื่อง SME มาพูดเรื่องเศรษฐกิจพูดเรื่องไทยรักไทยพยายามจะลื้อฟื้นให้เด็กรุ่งใหม่เกิดความเข้าใจว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้ง,ม,งมวลเนี่ยนะมันเป็นที่มาอย่างไร และพยายามเป็นลเลด์ชิพให้เด็กนําเรื่องของตัวเองมาสอนนะครับที่กระทรวงศึกษาธิการเพื่อมาให้ลืมตัวเองสุดท้ายความจริงก็เริ่มปรากฏมาเรื่อยๆว่าใครเป็นผู้วงการและใครอยู่เบื้องหลังอย่างที่ผมเรียนไว้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทือศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทางยูทู e รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจานหนีไม่พ้นโตโต,โตแกนนําโดนกอหาหนักอาที่สาคัญก็คือว่าแกนนําตอนนี้กําลังเตรียมเดินสายเข้าคุกทุกคนรู้ตัวว่าต้องเข้าคุกอย่างแน่นอนนะเพราะกรรมมันเกินจากการกระทํา ภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดมีเจ้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บเรายนะครับขณะน,นี้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจทั้งหมด6รายนะครับแล้วก็มีผู้ต้องหา,าที่ถูกกวบคุมตัวไปที่กองับการตำรวจตะเวนชายแดนภาคหนึ่งปทุมธานีเนี่ยสิรายนะครับยีคนมามอบตัวนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างดําเนินการรวบรว,บรวบมพยานฐานซึ่งจะได้ทำการแจ้งข้อหาต่อไปนะครับมีรถเจ้าที่ตํารวจเนี่ยถูกทําลายนะครับเป็นรถควบคุมผู้ต้องหา3คันรถกระบะ4ประตู1คันรถบรรทุกหล้อสอคันและก็รถบัสอีก3คันนะครับการใช้ความรุนแรงเมื่อวานนี้สื่อมวลชนก็คงเห็นจากภาพที่ปรากฏปรากฏเห็นจากคลิปที่ปรากฏคงไม่ต้องอธิบายกันมากนะครับว่า อะไรเป็นเหตุของความรุนแรงเมื่อวานนี้นะครับกรณีคําถามนะฮะว่าทาไมมีความจําเปน็นที่ต้องจับกลุ่มเนี่ยในกรุงเทพนะฮะหรือโตโ,โต้พร้อมพวกนะฮะสำหรับกรณีนี้เนื่องจากว่าจากการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะก็มีพยานหลักฐานยืนยันว่ากลุ่มของในโตโต้เนี่ยพร้อมพวกเนี่ยนะฮะ มีการนัดหมายรวมตัวกันที่บริเวณอาคารจอดรถชั้น5นะฮะด้านหลังอาคารเมเจอร์รัชโยธินโดยกลุ่มนี้มีวัตถุประสงค์นี่ฮะมีการก่อความวุ่นวายนะฮะใน,ในการชุมนุมนะฮะหลังจากเจ้าที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยก็ไปพิสูจน์ทราบนะฮะก็ก็พบนะฮะนายโตโต้กัพบพวกจริงทั้งที่นายโตโต้เองก็มีการโพสต์ในโซเชียลว่าจะไม่ร่วมชุมนุมนะฮะเจ้าที่ตำรวจก็เข้าตรวจสอบนะฮะก็ มีการก็ต่อสู้ขัดขวางดังที่ปรากฏนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถตรวจค้นนะฮะหนังสติ๊กได้จํานวน15อันหัวน็อต50ชิ้นนะฮะลูกแก้ว300ลูกหมวก,กระเบิดควัน30ลูกเสือ้อเกาะ10ตัวท่อกับท่อเก็บแก๊สน้ตาลหนึ่งอันโล่ทำที่ประดุกของแข็งจํานวน1อันถุงน้ําปลาละ30ถุงค้อนเหล็ก1อันแล้วก็ของการอื่นๆอีกหลายรายการนะครับ ก็พบว่ากลุ่มของนายโตโต้กับพวกเนี่ยก็เป็นการกระทำความผิดนะฮะตามพบรบโรคติดต่อนะฮะตามพลกอ,อน,นะฮะอ้างยี่ซ่องโจรนะฮะเจ้าที่ตำรวจเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยที่ระหว่างที่ดำเนินการก็ใกล้เวลาที่กลุ่มของรีเดมเนี่ยเคลื่อนขบวนเนี่ยจากบริเวณเนี่ยห้าแย,ยากรัดเท้าจะมาชุมนุมที่สารยาเจ้าที่ตำรวจก็มีความจำเป็นต้องต้องเข้าจับก,กลุ่มนะฮะเพราะเกรงว่ากลุ่มเนี้ย จะก่อเหตุดุนแรงหรือความวุ่นวายในที่ชุมนุมนะฮะก็จึงทําการจับกลุ่มแล้วระหว่างที่นําตัวผู้ต้องหาเนี่ยออกมาจากที่เกิดเหตุเพื่อจะนำํำออกไปศาลที่ควบคุมเนี่ยก็ปรากฏเหตุการณ์เนี่ยมีกลุ่มบุคคลนะฮะก็มาชิงตัวผู้ต้องหาเนี่ยดังจากการประจักษ์นี้ก็อย่างที่ท่านรองประสบได้พูดนะฮะก็ปรากฏว่า มีเจ้าที่ตำรวจบาดเจ็บเนี่ยจำนวนเจ็ดนายนะทั้งเจ้าที่ตำรวจเนี่ยที่เข้าร่วมจับกลุ่มนายโตโต้กับพวกและเจ้าที่ตำรวจที่ควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับสำหรับกรณีบุคคลเนี่ยที่ร่วมกันชิงตัวผู้ต้องหานี่ก็คงจะมีความผิดเนี่ยในเรื่องต่อสู้ขัดขวางนะฮะแล้วก็ช่วยเหลือนะฮะผู้ต้องหายพ้นจากการควบคุมนะฮะแล้วก็ร่วมกันทำร้าย เจ้าที่ตารวจนะฮะก็แล้วแต่กรณีไปแล้วก็มีทรัพย์สินเนี่ยของทางราชการกับอของผู้ต้องหาเนี่ยหลายรายการที่สูญหายไปนะครับครับผมพรุ่งนี้นะครับจะมีการพิจารณานะครับอ่ได,ได้ข่าวมาจากท่านนายนะครับว่าอายการสั่งฟ้องในคดีของวันที่สิบเก้ายี่สิบกันยายนะครับแล้วก็อาจจะมีการพิจารณาปากขังพวกเรานะครับหลายๆคนไม้ไข่รู้แล้วก็อีกหลหลายคนนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้กันพิารณาของศาลจะเป็นยังไงนะครับแต่อยากให้รู้ไว้ว่าพวกเราทุกคนไม่ได้หยุดสู้นะครับพวกเราทุกคนยังต้องสู้กับอะไรอีกหลายๆอย่างแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับถ้าพรุ่งนี้โดนจักหางน้องก็ขอให้ทุกคนร่วมต่อสู้กันนะครับไปต่อไปต่อให้ได้นะครับไม่ต้องหยุดรอใครทั้งนั้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปพบกันที่เส้นชัยนะครับรวมถึงมีพี่น้องของเราที่ดูกกระหายอยู่นะตอนนี้นะครับที่ช่วยไม้กับแบงค์วิ่งวันที่ออกจากเรียนจําแล้วโดน นักเครื่องแบบนะครับเข้าไปอุ้มในเรือนจำนะครับพี่น้องเหล่านี้ก็น่าสงสารนะครับกับความรู้สึกที่อยากจะช่วยในในสิ่งที่เจ้าที่นักเครื่องแบบทําไม่ถูกกฎหมายนะฮะก็ในเมื่อมันไม่ยุติธรรมเนี่ยนะครับทุกคนก็ต้องช่วยกันเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันยุติธรรมมากขึ้นครับผม เชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นชัดเจนตั้งแต่ช่วงวันที่ผ่านมานะครับมีการปร้นรถตำรวจนะครับมีการาฝ่าฝืนประการฉุกเฉินนะครับฝ่าฝืนพระบควบคุมโรคแล้วก็โดนข้อกล่าวหาอ้างยี่ซ่องโจรโตโต้พร้อมกับพวกโดนทั้งหมดในเชิงกลยุทธ์แล้วนะครับทนายความหลังจากเกิดเหตุ ล้นะสะดมรถเจ้าที่เนี่ยก็พาผู้องหาทั้งหมดที่ถูกจับกุ่มตัวเ,เดินไปที่โรงพักเพื่อขอมอบตัวตำรวจรก็ปรากฏว่ายังไม่แจ้งข้อกล่าวหาทันทีแต่ได้หลักฐานทั้งหมดแบบประชาชนทั้งหมดทุกคนมาแล้วนะครับแต่ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาทันทีการปล้นตัวคนร้ายนะครับเกิดขึ้นการเตรียมการกอร่อวิธศกรรมเกิดขึ้นนะครับตำรวจจึงจำเป็นจะต้องมีการจับกลุ่มตัว นะครับสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนจะหนักขึ้น,นเรื่อยๆอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับอีกวันมาก็ไปเดินไปที่อนุสสวปาาีประชาธิปไตยผ่ยดาวดินโตโต้โตโตก็เริ่มรู้ตัวว่าวตัวเองจะติดคุกแน่นอนและรู้กันหมดแล้วนะครับแน่นอนนั่นหมายความว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงหนักขึ้นแต่เกมมันจะมีการเบรกกันในช่วงระหว่างนี้ ซเชิงงานสังเคราะหมีการทรําโพของซูเปอร์โพนะครออกมาประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับม็อบสถานการณ์ตอนนี้ประชาชนไม่เอาด้วยแหละนะครับริยาเร่งให้มีการดําเนินการปราบปรามและทําการจับกลุ่มให้มากขึ้นนกะารแกนนําม็อบอย่างรุ่งก็รู้ตัวตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ลําบากนกะแล้วก็มีโอกาสาที่จะติดคุกสูงก็ไม่อยากจะก็เรียกว่ารู้ตัวดีนะจําเป็นต้องไป ต้องกรานเข้าไปเพราะะอายการจะส่งตัวกลัวจะถูกถอนประกันตัวนะครับตอนนี้ก็ลุ้นกันนะว่าจะถูกถอนประกันตัวหรือไม่นะครับก่อนหน้านี้นะพวกเขาชุดที่สองไม่ได้ถูกจําคุกนะครับไม่ถูกถอนการประกันตัวนะอายการก็ส่งไปตามปกติสิ่งที่ตามมาคือแกนนําเหล่านี้ยังคงออกมาปลุกระดมปลุกปันนะ่นและก็โดนข้อกล่าวหาซ้ําแล้วซ้ําเล่า ลุงพาพวกไปบุกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหากรุงเทพมหาคนครยื่นหนังสือให้นะครับให้ต้องจ่ายค่าเสียหายจำนวน9.5ล้านบาทฐานทำลายทรัพย์สินของทางราชการแล้วก็เรียกร้องให้มีการจ่ายค่าเสียหายมารุงโดนสองน,นะครับส่วนไมนะร้ระยองเนี่ยก็ปรากฏว่าโดนด่าเละเลย นะครับไปอ้างว่าเป็นไม้ระยองทาให้คนระยองเ,อเกิดความเสียหายคนระยองก็ไม่พอใจในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสถานก,การณ์จะเป็นยังไงผมอธิบายหุ้นส่วนในคลิปที่แล้วนะเรื่องของดาวกระจายหลักคิดดาวกระจายเป็นเพียงการวางกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อต้องการที่จะสร้างกระแสเท่านั้นเพื่อให้สื่อให้ความสนใจเป็นหลักคิดการเดินทับแบบการปลุกหลักคิดของอุดมการนะครับ เพื่อเข้าสู่การกระบวนการขับไล่นะครับการลุกคือขึ้นมาของกลุ่มม็อบครั้งนี้นะครับเป็นม็อบอุดมการแต่หุ้นส่วนจําทําไว้ดีม็อบของจริงกําลังจะมาม็อบของจริงก็คือทับหลวงทับหลวงมาจากไหนเสื้อแดงนะครับเรียมดูให้ดีฮนะสุดท้ายเนี่ยตัวละครตัวสุดท้ายออกมาแล้วนะครับต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสนับสน,นุนมีการรัฐธรรมนูนโน่โนน,นี่นั่นกระพูดเรื่อง SME พูดเรื่องเศรษฐกิจพูดเรื่องไทยรักไทยพยายามจะลื้อฟื้นให้เด็กรุ่งใหม่เกิดความเข้าใจว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนีน่ยมันเป็นที่มาอย่างไรแลระพยายามเป็นเอร์ชิพให้เด็กนําเรื่องของตัวเองมาสอนนะครับที่กระทรวงศึกษาธิการเพื่อมาให้ลืมตัวเองสุดท้ายความจริงก็เริ่มปรากฏมาเรื่อยๆว่าใครเป็นผู้บงการและใครอยู่เบื้องหลังอย่างที่ผมเรียนไว้ตอนนี้ตัวละครตัวสุดท้ายโผล่มาละนะครับหรืออะไรดูกลยุทธ์ที่เขาเดิน หลักที่เขาเดินคือกลยุทธ์ดาวกระจายจากดาวกระจายเขาจะจัดการชุม,มนุมใหญ่นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับผมเคยเรียนว่าเขาจะทําการก่อวินาศกรรมจากการจ่าโจนตอนนี้ก็เริ่มเห็นนะว่ามีการเตรียมการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือจะทําการก่อเขาที่ว่าก่อวินาศกรรมแต่ปรากฏว่าเจ้าที่ตํารวจเนี่ยทำการจับกลุ่มผู้ต้องหาได้เสียก่อนก่อนเกิเดเหตุหนึ่งวันก็มีการจับไปบอมได้ทั้งหมด18ลูก และเริ่มมีกระปล่อยข่าวกระแสข่าวลือต่างๆว่าเกิดเหตุพิศกรรมตามจุดนั้นจุดนี้นะครับทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับอธิบายย้ําอีกครั้งนะฮะ,ะการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยไม่ต้องเริ่มต้นจากการปลูกฝังทางความคิดการกรอบงาทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการ <c oughs> นะครับเข้าสู่การชุมนุมโดยสงบจากนั้นก่อการจะจนก่อการร้ายและสงครามกางเมืองทั้งหมดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วมีเป้าหมาย เพื่อให้เกิดการเจียจาเกิดการเจียจาอะไรเจียจาแก้กฎหมายกฎหมายอะไรนะฮะทำไมต้องแก้ธรรมนูญนะครับเพื่อเรียกร้องให้มีการแก้ธรรมนูนทําไมต้องมีการแก้ธรรมนูนเพราะแก้ธรรมนูนแล้วท้ายธรรมนูญจะเขียนขาหมวดเรื่องของการนิรโทษกรรมซึ่งเรื่องของการนิรกรรมที่ผ่านมาเคยเกิดมาขึ้นมาก่อนในสมัยยิ่งรักณจินวรจนเป็นที่มาของวัฒกรรมที่ชื่อว่านิรโทษกรรมสุดซอยนะครับคราวนี้กลยุทธ์ทางการเมืองก็ใช้หลักการเดียวกันใช้วิธีเดียวกันแต่ คิดทางเขากาลังแย่ลงแย่ลงแย่ลงแต่ก็ตามฟันธงก็เลยเดี๋ยวเขาขนมอบใหญ่มาทับหลวงเข้ามาทับหลวงที่ว่าคือทับหลวงที่มาจากเสื้อแดงมาจากไหนฐานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด10จังหวัดและสสของเขาที่มีอยู่นะครับก็จะมีการขนขน,ขน,ขนประชุมที่เดิมสถานที่เดิมจ่ายเงินแบบเดิมแล้วก็สุดท้ายก็จะมีการเคลื่อนไหวเข้าสู่กรุงเทพมหานครแตกหักซึ่งแน่นอน ธงที่เขาวางไว้จะวางวันที่6เมษายนเพื่อเป็นซมโบลิกในการต่อรองกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเร่งให้มีการนิรศกรรมกับพวกเขานั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จินกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้นะคะในรอบปีพุทธศักราช2563นี้มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉาเหนื่อยล้าเริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด -19 ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงักและถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วงที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากรรษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยับคายด่าทอทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่าขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ทำให้การไหวและการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมาขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชการทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชีย้แจงกันตลอดเวลาขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปัน่นทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่านในเพจของคนอื่นๆที่เห็นต่างให้เกิดความกลัวทําให้มีคนกล้าเรื่องปรากฏตัวช่วยกันขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคตซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดินทําให้กลุ่มเดราวร,รวมใจเป็นหนึ่งขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทยทําให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกันขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทําให้คนไทยกลัวจนต้องกล้าที่ออกมาประชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบรักเดินเรือที่กล้าหาญขอบคุณคำจับจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้นขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง